หลังจากการปรากฏตัวที่วิมเบิลดันเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมเคท มิดเดิลตันก็พูดอีกครั้งเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงถ่ายทอดถ้อยคำที่มั่นใจและมีความหมายเกี่ยวกับอาการของพระองค์ ในเดือนมีนาคม 2024 เคท มิดเดิลตันโพสต์ประกาศที่จริงใจและสะเทือนใจมาก เธอเปิดเผยว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งและจำเป็นต้องพักผ่อนสักพักเพื่อติดตามการรักษาและอยู่กับครอบครัว เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน เธอปรากฏตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก อีกครั้ง ในช่วงเทศกาลสีสันชาวอังกฤษมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พิจารณาใบหน้าอันเงียบสงบของเขาบนระเบียงบักกิงแฮม เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่วิมเบิลดันเจ้าหญิงแห่งเวลส์นำความสุขมาสู่ผู้ที่กังวลที่สุดอีกครั้ง แต่งกายด้วยชุดสีม่วงฉูดฉาดและมาพร้อมกับชาลอตตัวน้อยของเธอ เธอมามอบถ้วยให้กับแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์วิมเบิลดัน แม้ว่าเธอจะดูตื่นตาตื่นใจแต่เธอก็ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับอาการของเธอเลย ปล่อยให้ทุกคนมีความกังวลและคำถามของตัวเอง เคท มิดเดิลตัน ฉันรู้ถึงพลังของ เนื่องในโอกาสเปิดสวนของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งเธอเป็นผู้อุปถัมภ์เธอจึงพูดอีกครั้ง แม้จะเป็นความลับเล็กน้อย แต่ข้อความของเธอบ่งบอกว่าเธอทำได้ดีขึ้นแล้ว และธรรมชาตินั้นก็ช่วยเขาได้มาก ฉันสนับสนุนความมุ่งมั่นของพิพิธภัณฑ์ในการสร้างพื้นที่พิเศษที่ส่งเสริมให้ผู้คนทุกวัยเชื่อมต่อกับธรรมชาติอีกครั้ง และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถปกป้องโลกธรรมชาติของเรา เธอเขียนในเรื่องราวอินสตาแกรมของพระราชวังเคนซิงตัน นอกจากนี้มารดาของจอร์จชาลอตและหลุยยังบรรยายถึงประโยชน์ของจักรวาล ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเธอมีประสบการณ์ ฉันรู้ถึงพลังของธรรมชาติที่สนับสนุนการพัฒนาและความเป็นอยู่ที่ดีของเรา ทั้งโดยการทำให้เรามีความสุขและช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณที่ดี เจ้าหญิงแห่งเวลส์ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ทั้งหมดและทรงพูดคุยเกี่ยวกับโรคมะเร็งของเธอ นับตั้งแต่การประกาศว่าเธอเป็นมะเร็ง ภรรยาของวิลเลียมไม่เคยหยุดนิ่งกับความจริงใจและการเปิดกว้างของเธอ เธอได้ทำลายความเงียบเกี่ยวกับโรคมะเร็งของเธอด้วยคำสารภาพซึ่งเผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 14 มิถุนายน ฉันรู้สึกทึ่งกับข้อความสนับสนุนและกำลังใจตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา มันสร้างความแตกต่างให้กับวิลเลียมและฉันจริงๆ และช่วยให้เราทั้งคู่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดไปได้ ฉันมีพัฒนาการที่ดีแต่อย่างที่ใครก็ตามที่ทำเคมีบำบัดรู้ดีว่ามีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ ในวันที่แย่คุณจะรู้สึกอ่อนแอเหนื่อยและคุณต้องปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อน เธอกล่าว